เป็นเหงื่อออกที่มือตามชื่อโรคเลยค่ะ เวลาหยิบจับสิ่งของก็จะมีพวกเศษน้ำติดออกมา แล้วก็เวลาที่ร้อนมากๆก็จะมีเหงื่อออกไหลเป็นเม็ดๆที่บริเวณมือ แล้วก็ลามมาที่ข้อมือค่ะ จับสิ่งของแล้วมีคนมาจับต่อมันก็จะรู้สึกว่ามันอึดอัดแล้วก็ไม่มั่นใจ รู้ตั้งแต่เด็กแล้วว่ามีปัญหาในเรื่องนี้ เพราะว่าเวลาไปที่สนามบินเวลาไปต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ ก็สแกนนิ้วผ่านตรงตม.ไม่ติด แล้วก็ทำให้เกิดความล่าช้าในกระบวนการต่างๆต้องมานั่งต่อแถวใหม่ แล้วก็ทำให้คนข้างหลังเขาต้องมารอนาน ถ้าเกิดเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้ก็จะใช้ชีวิตให้มันดีขึ้นได้ แล้วก็ไม่ได้ลำบากไม่ได้ต้องกังวลอะไรเวลาที่ต้องเดินทางคนเดียวอะค่ะพอ search อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะก็เจอว่าอาจารย์ศิระก็มีการรักษาแล้วก็มีเคสต่างๆผ่านมามากมายพอสมควร แล้วก็เลยตัดสินใจเข้ามาปรึกษาอาจารย์ที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะแล้วอาจารย์ก็ให้คำแนะนำดีมากอาจารย์ดูเชี่ยวชาญแล้วก็ดูเข้าใจถึงปัญหาจริงๆก็เลยตัดสินใจมารักษากับอาจารย์ค่ะ ก็ต้องยอมรับว่ากลัวนิดหน่อยค่ะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นการผ่าตัดครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันแต่ว่าพอนานๆเข้าก็รู้สึกว่าไม่ได้กลัวขนาดนั้นเพราะว่าเหมือนรู้ว่าผลลัพธ์ออกมามันจะหายก็เลยอยากให้คนที่ถ้ารู้แล้วก็รีบเข้าปรึกษาคุณหมอแล้วก็ด้วยความที่กระบวนการมันไม่ได้เยอะมันก็จะรักษาเร็วอยู่แล้วและอย่างที่แจ้งเลยว่าพักฟื้นแค่2วันเพราะฉะนั้นก็สามารถหายเร็วได้และกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ในระยะเวลาสั้นๆค่ะ
สำหรับน้องกันทภานะครับต้องบอกเลยว่าโรคเหงื่อออกมือนะครับไม่ใช่โรคหัวใจอย่างที่เราคิดกันไว้นะครับโรคเหงื่อออกมือเนี่ยเป็นความผิดปกติของระบบประสาทอัตโนมัตินะครับการผ่าตัดนะครับเป็นวิธีการเดียวที่สามารถทำให้หายขาดได้ การผ่าตัดปัจจุบันนั้นแผลเนี่ยเราเล็กมากนะครับรวมไปถึงแค่ 5 มิลลิเมตรแค่นั้นเอง หลังผ่าตัดเนี่ยมือก็จะแห้งทันทีหลังผ่าตัดนะครับสำหรับผู้ป่วยคนไหนนะครับที่มีปัญหานะครับในการใช้ชีวิตนะครับหรือประสบปัญหาในการดำรงชีวิตประจำวัน สามารถเข้ามาปรึกษาเพื่อทำให้หายขาดนะครับได้ที่วชิรพยาบาลได้เลยครับ